สวัสดีค่ะโค้ชวีนานะคะ คลิปนี้โค้ชจะมาเล่าจากหลายคำถามที่มีคนเขียนเข้ามาถามโค้ชว่าอยากเรียนคลาสสีนะ มียังไงทำอะไรยังไงบ้างหลายสิ่งอย่างอะไรเงี้ยโค้ชก็เลยทำคลิปนี้แล้วกันนะ จะเล่าให้ฟังโดยเบื้องลึกแล้วกันเนาะ ในเรื่องของสีเนี่ยนะคะ ใน system สีเนี่ยต่างประเทศเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขา design system ออกมาเป็นเรื่องของการหาสีเกี่ยวกับคนนะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าอย่างหลายคนไปเรียนแฟชั่นดีไซน์หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของผ้าหรือเป็นแบบเกี่ยวกับพวกของแฟชั่นที่เป็นตัดผ้าเลยเนี่ยเขาจะเรียนอีกแบบหนึ่งแต่ระบบของที่เขากำลังพูดถึงเนี่ยเขาเจาะลึกเรื่องสีเกี่ยวกับคนนะคะ คือสีผิวของคน สีผมนะ สีตาสีคิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนะเอามา หาในแง่ของสีผม สีที่ใช่นะในแง่ในแง่ฤดูสีต่างๆ เขาก็มีอุปกรณ์เยอะแยะพวกเราหลายสิ่งอย่างนะโอ้ system สีนี่มันมีแบบหลายสิ่งมากนะคะ อย่างพวกนี้ก็จะเป็นพวกหาโทนร้อนโทนเย็น basic หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นอย่างลักษณะของการใช้ flag เพื่อเทียบสีก็จะเป็นแบบหลายอย่างเมืองนอกมันจะมีแบบโอ้โหเขาดีไซน์บางคนก็เป็นคอเสื้อเป็นหลายๆสิ่งอย่างแต่ว่าสุดท้ายมามันคือ ending อ่ะพอๆกันก็คือหาในแง่ของสีผมสีผิว สีตานะสีที่ใช่สำหรับของแต่ละคนนะระบบสีนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าเขาก็แบ่งโทนร้อนโทนเย็นนะหนึ่งเลเวลอันที่สองก็แบ่งฤดูสี่ฤดูนะพอจากสี่ฤดูปุ๊บลงมาอีกสิบนะทั้งหมดเนี่ยจริงๆถ้าเอาระเบียบละเอียดสุดใจเนี่ยมันคือ สิบ หกฤดูสีนะซึ่งก็จะแยกนะแต่ละคนเป็นยังไงเฉดเป็นยังไงซึ่งมันก็จะค่อนข้างละเอียดมากนะคะงั้นในแง่ของคลาสที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของสีเนี่ยนะเราก็จะมาเรียนทฤษฎีการนะโค้ชก็จะให้ทำเวิร์กช็อปนะมีมีหลายเวิร์กช็อปมากเลยเรื่องของการระบายสีการเรียนเรื่องวงล้อสี color wheel นะคะเรียนเรื่องของโทนร้อนโทนเย็นเรียน system สีนะแล้วก็ให้เราได้ฝึกในแง่ของการเทียบสีนะมีเอ่อ guest นะมีคนมีนางแบบนายแบบมาให้พวกเราได้ลองเทียบสีเสร็จแล้วไม่พอคือเราจะได้ดีไซน์เรื่องของเอาสีไปใช้นะสี makeup เป็นยังไงดูยังไงสีลิปสติกสีรองพื้นนะเลือกยังไงสีเสื้อผ้าเลือกยังไงสีผมเลือกยังไงซึ่งโดยภาพรวมต้องบอกว่าจบคลาสนี้แล้วเนี่ยนะคะเรียนสองวันด้วยกันเนี่ยนะเราสามารถที่จะเราจะไปเป็นบล็อกเกอร์ก็ได้จะไปเป็น color expert ก็ได้รับเทียบสีก็ได้หรือเอาสีไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่พอเราบอกว่าเอ้ยฉันเรียนสีมาคนบอกเลยว่าร้านเปิดค่ะใครๆก็จะรู้เรื่องสีกันทั้งนั้นพวกเรานะงั้นใครที่อยากจะเอาดีเรื่องของสีขอเวลาสองวันจ้ะนะก็เต็มวันเลยนะคะเรียนที่สตูดิโอของโค้ชนะคะคลาสนี้โค้ชบอกเลยว่าจบไปปุ๊บจะไปทำอะไรสุดแท้แต่แล้วรายได้ดีดีใครๆอยากจะรู้เรื่องสีทั้งนั้นล่ะค่ะพวกเราเนาะใครสนใจเขียนทักเข้ามาคุยถ้าอยากมากพอเราต้องได้พบกันค่ะ